สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้ game Plants vs Brainrots อัปเดตแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ นี่ฮะ ระบบใหม่ตรงนี้นะครับทุกคน อ่ะ เรามาเริ่มที่ด้านขวานี้นะครับ เอ้ย เริ่มนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ ตรง Fusion Machine เนี่ยเขาย้ายไปตรงนี้แล้วนะฮะปึ๊บ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ส่วนนี้ฮะ อันนี้ก็ว่าก็ว่ากันทีหลังแล้วกัน โอเค มาดูตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะฮะ Daily Reward นะทุกคน ตรงนี้นะฮะ เราต้องจับสัตว์เลี้ยงมา ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงดิ จับ brainrot มานะฮะสี่ตัวนะ ตามที่เขาต้องการนะครับ เหมือนกับเอ่อครั้งก่อนเลยครับผม แต่ครั้งนี้จะแตกต่างก็คือจับสี่ตัวนะฮะ นี่ฮะ เราจะได้ของไอเทมพวกนี้เห็นไหม จะได้เป็น Water Bucket Money Frost Grenade Tomatio Seed โอ้โห ได้ของดีๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ได้เป็นนี่ฮะ ของใหม่ล่าสุดเลยนะ Shiny Base Card Pack นะฮะ โอ้โห อย่างเฟี้ยว มา เดี๋ยวเราหาก่อนตัวสุดท้ายต้องการตัวไหนเนี่ย ต้องการ Elefanto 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 Cocofanto Elefanto ปึ้ง โอเคได้แล้วครับผม นี่ฮะ เราก็ได้รับของมาใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปนะ ตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ hit list นะครับผม ก็คือเราต้องหาตัวละครเนี่ย ตามที่เขาต้องการนะ เหมือนกันเลยนะฮะ อันนี้ทำได้เรื่อยๆเลยมั้งเนี่ย ผมดูทรงแล้ว ก็อันนี้เป็นแบนแบนดิโตนะฮะ เราถือแบนดิโตก่อนแบนดิโตแบนดิโตอ่าแบนดิโตไม่มีอะตอนนี้ไม่มีอ่ะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะฮะ มางั้นเดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็คือเอาของมาใส่ให้ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ยครับผม เราต้องการแบนดิโตเนี่ยเราก็ต้องไปหาแบนดิโตมาให้เขานะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันตรงนี้ พามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคน นี่ฮะ ตรงนี้เครื่อง card machining นะฮะ การ์ด merging อ่า วิธีการใช้คือยังไงครับ อย่างแรกคือเราต้องมีการ์ดก่อนนะฮะ เราเขียนไปในร่างกายเรานะฮะว่า C A R D นะฮะ การ์ดนะครับทุกคน นี่เราสามารถดูการ์ดได้นะครับว่าเรามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วการ์ดนะครับ เดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกแล้วกันนะว่าแต่ละการ์ดเนี่ยทำอะไรได้นะฮะ โอเค เรามาเปิดการ์ดก่อนดีกว่านี่ครับผม ซองเป็นไงสวยไหมซอง ดูดีมากเลยครับซองการ์ดปึ๊บเปิดเลยครับผม หนึ่งซองก็จะมีห้าใบนะฮะ โอ้โห โคตรสวยเลย ผมชอบระบบนี้มากเลย ผมชอบแบบมากๆเลยนะฮะ รอมัน trade ได้เนี่ยจะสนุกมาก อ่า นี่ผมได้เป็น common มานะทุกคน อันนี้ก็คือแบตเราเนี่ยก็คืออาวุธเราจะตีแรงขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ อันนี้ต่อไปเป็น Rare Collection นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ higher chance ที่จะ rare brainrot spawn นะ ก็คือใส่การนี้ปุ๊บทำให้ rare spawn เยอะขึ้นนะครับ อ่า ส่วนนี้เป็น Boom Bank โอ้ Boom Bank ครับทุกคน อันนี้ผมเพิ่งได้ครั้งแรกเลยนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ off currency ของเราเนี่ย เหมือนมันจะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยแปลแล้วกัน เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกกัน อันนี้ อันนี้เกินความสามารถที่ผมจะแปลนะตอนนี้ อุ้ยทุกคนผมได้ตัวนี้ครับผม Luck it insane โอ้โห นี่ฮะ เหมือนจะเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม luck อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนอันนี้ โอ้โห เฮ้ย Inferno Petal เฮ้ยทำไมได้ได้การ์ด epic เยอะจังวะวันนี้ Magma Brainrot Explode for สิบเปอร์เซ็นต์ of max เอช พี death อ๋อ ถ้าเกิดอันไหนที่เป็น Magma Brainrot นะ มันจะมีโอกาสที่ เอ่อ ตายเลยทันที เมื่อเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ประมาณนี้มั้ง โอ้โห ทุกคนผมได้การ์ด epic มาเต็มเลยนะ ซึ่งเราได้การ์ดไว้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรามีการซ้ำใช่ไหมนี่เราสามารถมานี่ฮะ กด select ตรงนี้แล้วกด merge ได้ครับ ปึ๊บ รวมครับ ปึ๊บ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 ปึ้งฟิวนี่ฮะ การ์ดจะโหดขึ้นนะทุกคน ต่อไปเรากลับไปที่บ้านเรานะฮะปุ๊บที่บ้านเราแล้วใช่ไหมครับทุกคนนี่ฮะ ตรงนี้เป็นช่องเสียบการ์ดนะครับ เราก็เลือกได้ว่าจะเสียบการ์ดอะไรนะ อย่างเช่นอันนี้ผมจะเสียบการ์ดอันนี้ เอ่อแป๊บนึงนะ อันนี้การ์ดนี้ดีมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดพืชตัวไหนนะฮะที่โจมตีตัวที่มันแช่แข็งนะครับ จะทำให้ damage เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้โคตรอันนี้โคตรโกงเลยทุกคน เป็นการ์ดที่ดีมากครับ ส่วนอันนี้ก็คือ เอ่อทุกๆ ยี่สิบห้า ฆ่าไปร้อยยี่สิบห้าตัวใช่ไหมครับ เอ่อพืชเราเนี่ยมันจะทำให้เกาแบบว่าติด frenzy ร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน frenzy มันคืออะไร อันนี้ช่วยอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ โอเค อันนี้ขออันนี้ออกแล้วกันไอฟรีนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ ผมก็จะใส่เป็นอันนี้ไปแทน เอ่อ อันไหนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ่ะเดี๋ยวถอดให้หมดก่อนแล้วกัน ถอดให้หมดก่อนแล้วกัน อ๋อถอดไม่ได้อีก ของเต็มอีก อือหือ การ์ดนี่ก็รวมเป็น item เหมือนกันเลยเนี่ยฮะ สภาพ โอ้โห แย่เลยทุกคน ของเต็มอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวเรากลับไปนี้ก่อนแล้วกัน แบนิโต้ก่อน ปึ๊บ นี่ตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ แบนิโต้ แบนิโต้ ยังไม่ได้เหรอเนี่ย ยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ย โอ้โห ยังไม่ได้อีกไอตัวนี้มันหายากจังวะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอขายตัวละครทั้งหมดก่อนนะฮะ แนะนำให้กดหัวใจไว้นะ ไม่งั้นตัวละครเราหายหมดนะ ถ้าเกิดเรากดนี่ฮะ อันบนสุดนะครับ ขายไปเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะถอดการ์ดทั้งหมดก่อนนะฮะ ถอดการ์ดทั้งหมดก่อน ถอดเลย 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 ปึ้ม ปึ้ม ใส่การ์ดให้ดูใหม่นะครับ อ่า นี่ฮะ ตอนแรกๆเราจะเป็นอย่างนี้เลยครับ โล่งๆอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่การ์ดได้นะครับ เลือกการ์ดได้เลยว่าอยากได้การ์ดไหนมาใส่นะ ส่วนตัวผมดูก่อนแล้วกัน อืม เอาไหนดีนะ นี่ไง อันนี้ก่อนเลย บูมแบงก์ก่อนเลยครับ การ์ดนี้โหดนะ บูมแบงค์ใส่ไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า การ์ดต่อไปครับ เลื่อนเลื่อน นี่ไงตัวนี้ อันนี้เลยครับ นี่ฮะ เพิ่ม luck โคตรเทพ โอ้โห เพิ่ม luck ด้วย อย่างเวอร์อันนี้ โกงจัด ต่อไปเป็นไหนอีกดี ต่อไปเป็นไหนอีกดี เราต้องดูก่อนนะว่าการ์ดไหนที่มันเก่งๆนะฮะ ผมจะเลือกการ์ดที่เก่งๆ โอ้ นี่ อันนี้ อันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็ต้องกว่าจะใช้ได้ก็คือต้องต้องฆ่าห้าสิบตัวเนี่ยเยอะไปนะขี้เกียจรอ อ่า มีอะไรอีกบ้าง อันนี้ไม่ดี อันนี้คือทำอะไรได้นี้ อันนี้อ่านไม่เห็น Every Brainrot Slash Asbat Deal แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Max อ๋อ ทุกๆการโจมตีด้วยด้วยด้วยแบตนะฮะ โอเค แต่ละการก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปเนาะ ส่วนตัวผมก็ยังไม่ใส่นะ อันนี้นี่ผมมีการ์ดใช้นี่อันหนึ่งนะฮะ อันนี้ อันนี้ใส่นี้เลย อันนี้โคตรเก่ง เป็นแค่ระดับ rare แต่ดีมากครับ ระดับ rare ดีมาก ใครใส่ตามผมก็ได้นะ Time Blossom After Slaying Slow Time โอ้โห เมื่อฆ่า เมื่อฆ่าไปแล้วร้อยตัวนะ จะทำให้เดินช้าลง อ่า ก็โกงอยู่ โอเค อันนี้ Solar Blast อันนี้คืออะไรวะ โบนัส money อ๋อ เป็นโบนัส money นะฮะ ก็คือได้เงินเพิ่มขึ้น อันนี้ เอ่อ Secret Slayer ลูกเราฆ่า Secret Rarity ได้ มันจะให้ cash เรานะฮะ คูณสิบ cash นะฮะหนึ่งนาที อันนี้ก็ดีอยู่นะ อืม ใส่ไหนดีวะทุกคน เออไอปัญหานี่แหละคือปัญหาที่ยากจะจัดเลยนะ คือไม่รู้จะใส่ตัวไหนดี อ่า อันนี้แล้วกันนี่ฮะ ปึ๊บ ใส่เรื่องไป ใบหนึ่งก็เอาเป็น ใบไหนดี อืม อันนี้ดีไหมไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี ไม่เอา ไม่อยากใส่ ไม่ชอบ ไม่ชอบ เอ่อ เป็น เลือกก่อน นี่แล้วกัน Secret Slayer นี่แหละฮะ เหลือนี้ดี อันนี้ดีกว่าทุกคน อันนี้ดีกว่านี่ฮะ ปึ๊บ โอเค นี่ผมใส่การ์ด โอ้โห epic epic สามใบเลยนะทุกคน อย่างเวอร์ นี่ครับผม มันก็ทำให้เราแบบว่าฆ่า Brainrot ได้ง่ายขึ้นนั่นแหละฮะ แต่ตอนนี้ก็ปัจจุบันแล้วก็แบบ Brainrot มันก็สู้เราไม่ได้อะตรงๆเลย <laughs> Brainrot มันแค่จอกจัดแต่มันแบบสู้เราไม่ได้ทุกคนนะฮะ ก็ต้องรอดูว่าอนาคตการ์ดจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับของเติมนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นแพ็กการ์ดอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ มีการ์ดให้เราเล่นเยอะมากเลยนะฮะ โอ้โห โคตรเทพ โคตรโหด โคตรอันตรายนะครับ ก็ต้องซื้อกันไปนะ ถ้าเกิดใครที่มีตังค์เยอะๆนะ ส่วนตัวผมก็ไม่ซื้อนะ เพราะว่าเปลืองตังค์นะครับ ก็หาเอาใน game เอาก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า ปึ๊บ ว้าวไปตรงนี้ มาดูดิว่าได้แบนดิโต้ยังนะฮะ แบน อ่า นี่ไงได้ละ เอ้ย แบนดิต้องแบนนี่ไง เอ้ย ยังไม่ได้แบนดิโต้อีกเหรอเนี่ย ทำไมตัวนี้หายากจังวะ แบนดิโต้ บ๊อบลิโต้เนี่ย โอ้โห เนี่ยทุกคนก็เอามาใส่ให้ตรงนี้แหละครับ ก็จะได้ quest เรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ อ่า นี่ ประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกว่าเดิมนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ พาไปดูก่อน ปึ๊บ เอ่อ ตรงไหนแตกต่างกว่าเดิม ตรงนี้นะฮะ เออ ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ผมบอกไปหรือยังว่าว่ามัน มันจะไม่มี machine แล้วนะ machine จะอยู่ตรงนู้นแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นการ์ดแทนนะครับผม ประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้นะผมชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะครับผม แล้วก็มีบอสใหม่มาด้วยเป็นบอสสุนัขสามหัวนะ ตามรูปปกในของ game เลยนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจาะลึกการ์ดให้ดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน บ๊ายบายครับผมไปก่อนนะครับ เจอกันครับผมทุกคน see you next time later day นะครับ จุ๊บๆทุกคนจ้า